มองตาค้างนางเอกดังโผล่กลางงานอีเวนต์สวยจนตะลึง ฮือฮาไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ หลังนางเอกสาวซุปตาปรากฏตัวกลางงานอีเวนต์งานนี้ทำเอาคนในงานนั้นมองตาค้างไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ หลังได้เจอความสวยเป๊ะของนางเอกคนนี้ ซึ่งสาเหตุที่ทำเอาคนในงานตะลึงไปตามๆกัน ก็เพราะว่าหุ่นของเธอนั้นสวยกำลังดีเลย ไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไป แค่มองจากทางด้านหลังก็ยังดูสวยเป๊ะมากขนาดนี้เลย ซึ่งนางเอกคนนี้ก็คือมุกดานารินรักษ์นางเอกสาวลูกรักของช่อง7นั่นเองค่ะ แฟนๆเข้ามาชมรัวๆเลยว่า หุ่นสวยมาก น่ารักจังเลยค่ะ หล่อดีนะคะ น้องมุกดา ขาสวยมากเลยค่ะ หุ่นสวยมากเลยค่ะ เต้าแฝดสุดสวย และสุดหล่อเหมาะสมกันสุดๆไปเลย ดูผ่านหน้าจอยังสวยขนาดนี้ เห็นตัวจริงจะสวยขนาดไหน ถ้ามีโอกาสมาหาน้องด้วยกันนะคะ รักมุกดา ซึ่งมุกดาก็ได้ไปออกงานกับพระเอกคู่จิ้นอย่างเข้มหัสวีนั่นเอง มองจากด้านหลังว่าสวยแล้ว หันหน้ามาสวยจนใจบางไปหมดเลยค่ะ สวยเป๊ะน่ามอง สมแล้วค่ะที่เป็นถึงนางเอกเบอร์ต้นๆของช่อง7